ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันนี้พบกันตอนสายๆนะคะ
บอ นอน นอนมาเอาไปหลุด
รถกระเบื้องจากโฮมวันค่ะ มาส่งผลิตภัณฑ์
ขั้นเดี๋ยวสองฝั่งบอป๊อป พอพอพอ
โคตรโตนี่
นี่นี่นี่
จับไม่อยู่มีคนจับ
เอาห่อแผ่นต่อแผ่นเลย
สองแผ่นครับ
สองแผ่นบ่
สองแผ่น สองแผ่นตะกอง
อืมประกบสองแผ่นห่อ
กระจกบ่ กระจกบ่คะกระเบื้อง
กระเบื้อง
กระเบื้องคือสิแผ่นใหญ่
ป้านางมาทีหลังครับแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นเพิ่งมาครับ
อย่าง ขึ้นสองบ่ กับเปลี่ยนกันก็ได้ใจเย็น
เปลี่ยน
ก็จะเปลี่ยนอยู่ โอ้ตาย
กระเบื้องแผ่นใหญ่เลย
ก็กูเห็นมึงมาถักมาถ่วงอย่างเนาะ โอ้ล่ะ
มันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
เกิดจะดูมันจะถักจะถ่วงบ่
ทั้งหมดมันมีจักแผ่นครับ
กล้องกล้องนึงบรรจุมาสองแผ่นครับ
อ่า
ครับ
ปูในตารางเมตรกว่า
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดกล่อง
ยี่สิบเอ็ดกล่อง พอเพิ่นสิเฉลี่ยกันครับคนละสิบกล่องเพิ่นก็สิเปลี่ยน
อ่าจับไปใส่ไม่ยากไม่ได้ทั้งรถแล้ว
เราก็ถ่วงกันนิ่งเลยแล้วเนี่ย โอ้
สิบกล่องแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนกันครับ ยี่สิบเอ็ดกล่อง สี่สิบสองแผ่น
เอาเอาคำไหมเอาวาง
กระเบื้องแผ่นใหญ่
แต่ว่าไล่คือเขายังบ่ได้เห็นไล่เลยครับ เอาลงมาลายเอาลงมา ลาย กระเบื้อง เอามา แก่แล้วเขาจะไปสิไล่กันเนาะครับคลิปนี้ก็มาเบิ่งว่า
อยู่ใกล้
มาแล้วกระเบื้องครัว
กระเบื้องครัว
พอไปพี่น้อง เอฟ ซี ได้ลุ้นกันครับมื้อนี้ก็ลุ้นแล้วมื้ออื่นลุ้นอีกครับอย่าเพิ่งเบิ่งมาลุ้นเอามื้ออื่นครับ
กระเบื้องครัว
มันจังค่อยสิม่วน
บ่ เบื้องครัวบ่บัง
เออกระเบื้องครัว
ตอนนี้มันลุ้นใส่กันว่าอย่าให้มันหล่มครับตอนนี้
ลุ้นซอยกัน
มันลุ้นตรงนี้กัน
อารมณ์ก็คือแตกแตกก็ต้องเอามาเพิ่ม นี่คือสั่งมาภาพพื้นที่ครับ
เมื่อยยัง
กระเบื้องครัวนะคะ ก็จะแผ่นใหญ่
ส่วนที่ออกมาหอดหม้องจอดรถบ่นั่นเฮาบ่ฮู้ครับ แต่ว่าหลักๆก็คือในพื้นครัวก่อนครับพี่น้อง สี่สิบสองแผ่น ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองคูณ แม่น้อยน้องอุ๋งครับฝากโฆษณาในด้วยพี่น้อง
กระเบื้องจากโฮมวัน เขามาทีละชุดนะคะ ทีละชุดนะคะ เข้ามา
นะ ไหนมีด
เดี๋ยวเราก็สิได้เห็นกันว่ากระเบื้องครัว สวยส่ำใดตอนเพิ่นปูนะคะเพราะครัวใหญ่มาก ครัวน้องใหญ่มากเลยครัวบ้านน้องนะคะ
ไป
ฮะ
เมื่อยแล้วไม่หรอก
ใหญ่มาก
ลงไปโทษ
มาไปจับเดี๋ยว
มาที่ละสองได้ มาที่ละสองสอง
มื้อนี้มาส่งแต่กระเบื้องอันนี้บ่คะ
แม่ครับผม
แม่นครับ
อ๋อค่ะ น่าจะสวย
บักป๊อกเพิ่งแปดกองอยู่เลย
นะคะ
อ่าพอดีครับเรายื่นเรายื่นครับเชิญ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 เรายื่นแถวที่สามเลยนะ
ผมอ่ะ ไอ้ปวดแขนแห้ง
แถวสามเลย
ต้องเอาที่สายมาให้จัง ไม่ประโยชน์
ก็ว่า
ว่าจะมาส่ง
ไปที่ที่สองคน
มือตายออก
ถ้าชินไม่ใช่วะ
ไปคาราวานไปไกลบิน
ไม่อย่างยิ้มไม่เอานะ โอ้
อ้ายไม่อย่าง
ผู้ใดขับรถ
หืม
ผู้ใดขับรถ
ออกแบบ
มือวางอันดับหนึ่งครับ เขาซอยมาว่าหันเบรกหัวจนหลุม
การเปลี่ยนเกียร์เนาะ
พี่ทำไมไม่
ทำไมไม่เปลี่ยนเกียร์ขี้เกียจวะสั
พี่ทำไมไม่เปลี่ยนเกียร์พี่ขี้เกียจ
เออ
แต่แต่กระเบื้องระเบียงยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังครับยัง
ค่ะ
ระเบียงน่าจะเลือกลายใหม่
อ๋อค่ะ
พอดี โอ้
อย่างอ่ะ มาที่เราแผ่นนะ มีมาช่วยพี่แบงค์หน่อย
มา
เร็วๆคนงาม
แผ่นใหญ่ๆ คอตโตผลิตภัณฑ์คอตโต ค่ะ กระเบื้องแผ่นใหญ่ค่ะ ไว้ปูครัวนะคะ
ยังยังสั่งนะ
ไหน นู่นก็ได้
เอาบิน เอาบินเลย
อันนี้ป้านาก็ให้ภาพบรรยาย ให้ภาพบรรยายค่ะ ก็เป็น ทีมงานของโฮมวันนะคะ มาส่งกระเบื้องบ้านน้องนะคะกระเบื้อง
ครับ กล่องเดี๋ยวฝากบินไว้ให้กับทางช่างปูกระเบื้องทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เทจมูกบันไดวะเนี่ย
ดูได้ไหมในป่าจริงเหรอ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็ ซอยเบิร์โฆษณาให้ป้านางนำค่ะวันนี้ลงคลิปสาหน่อย ออกมาสายค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปบักงูให้เบิ้งนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ